ใช่อยู่เท้งนะ
โอ้ I can wait
โคตรเกลียดเลยด่านเนี่ย
มันตัวอะไร
Prepare to attack ไปเลยลูกศิษย์
ด่านอะไรวะพี่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
I can wait ด่านที่ต้องด่านบ้านไลฮาร์ดอะ
เออ
อะไรคือด่านบ้านไรฮาร์ด
<laughs>
ตบฟัก
เขาเรียกว่าพี่น้องชิมาดะ
ชิมาดะ clan is in my protection
ชิมาดะ อย่า at your service อะ จาก
<laughs> นี่ไอช่ำเกนจิจริงๆนะเนี่ยไอช่ำเกนจิ
เฮ้ยกูว่าไอ้ช่ำฮันโซ <laughs>
ใครฮิวใครตัวฮิวตัวอะไรวะ เอ้ยทันอยู่
ไวล่า
เอ้ยนี่
มามั้ง
น้องๆอาจจะไม่รู้จัก
เฮ้ยฝั่งนู้นก็มี
น้องๆอาจจะไม่รู้จักเอ้ยโอ้
ลูกปล่อยลูกเหลืองไปตามมึงไป
โมโม
โอ้นี่กู
เมฆสีทอง
เออ บูชายันละ
บูชาว่ะ
เดี๋ยวนะ
บูชาละ
พวกเฮียนี่มันหายไปไหนกันวะ
มันรอตรงไซต์ มาละมาละ
ดักตบหัวมุมเหรอพวกเวนนะ
ข้างบน
ข้างบนข้างบน
รถฮอกโล
อืมเกนจิ
หลัง ดูดมันรถเกาะอยู่รถเกาะอยู่สวย
ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ
หลังลูซิโอ
มีหลังอีกด้วยเหรอ
ตาย
เอาจริงไหลไปเลยก็ได้นะเนี่ย
ข้างบนนะ
ไหลไปเลย
ผมโดนไอ้เหี้ยหมู
ไอ้เหี้ยเบรกไม่อยู่
ไอ้หมูมันดักข้างบนพี่ ไอ้เด็กเหี้ย
เอาเลย
หมูโล หมูโลมาก
ตาย
อืม
ตายสอง
ไปเข้าสายเลย
ตายอีกไม่ตาย
ใจเย็นนะหิวอยู่นะ เย็นนะพี่เดี๋ยว ผมโล เอ้ยไอ้เฮียนั่นโลสวย
ปาดเลย
เฮียนี่
ฟาดเดี๋ยวก็โดนเอง
<laughs>
เอ้ยมันจะตายแล้วนั่นน่ะ
ดาเมจ เฮ้ย
เอ้า <laughs> ตบล็อก
เออมันกรุ๊ปนานไปหน่อยเพื่อนบอก
ไม่เปรียวไม่ยืนอย่างนี้เลยเหรอไม่กลัวฮุกมาสักนิดเลยเหรอ
อืม
แบบยืนคนบ้าอะไรยืนบนรถสองสนูอ๋อพี่ช่วยด้วย
<laughs>
หลังเลย
เอ้ยใครมันจะมาฮุกฉันได้
เกจิโล
ใช่ไหม
ตาย
เออ
ตัวตาย
เรา
โอ้ยเฮียอะไรมันมาตุย
เอ้ยเกนจินี่หว่าไม่ฮันโซเว้ย
มีทั้งพัดถังเรามีทั้งมอร่าเราจะมีดีเพสไปทำไมต้องไหม
ใช่
จริง นี่แหละเรายืนอยู่ที่วันนี้แหละ คุณจับจ้าบเขาเล่นกัน
เออ
ข้างบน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 
นั่นน่ะเห็นอะไรไหมนั่นน่ะเห็นอะไรไหมนั่นน่ะสแกนให้แล้วน่ะ
Is high noon
สแกนให้แล้วน่ะ เฮ้ยโอ้โหพักถัง
มึงมานี่โอ้โหไม่อยู่ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยอ๋อ กำลังจะกดวินวอล์กหนีกดไม่ทัน
เจ็บมาก
นี่ไง นี่ไง
ผมตายนะ
ไอ้นี่ดีลิงไอ้นี่ดีลิง
เออไม่ฮิวเลยไม่ฮิวเลยฮิวหน่อย
กูฮีนอยู่กูฮีนได้แค่ทีละตัว
ฮิวหน่อย เออ เนี่ย
วิ่ง
เออ
พี่
ตามบอลไปสิ
อุ้ย
เมกไอ้นั่นอยู่บนพี่
พี่บอลเกนจิมั้ง
โอเค
ไปขวาพี่ขวาตัวหนึ่งขวาบน บอลอยู่กับอีเจนจิ
อืม
อุ้ยตายกูตายด้วย
เอ้ยใคร
รถมันแรงรถมันแรงรถมันแรง
ทำเอ้ยรถ
เฮ้ยทำไมผมโดนฮุกเนี่ย
<laughs>
ถังอยู่หน้ากูแล้วไป โอ้ย ไอ้สัตว์
อะไร เอาอันติทำไมอ่ะ
หลังหัวควยจริง
เพื่อนติทำไมวะ
กูหลอน
ไอ้เหี้ย
กูหลอนนึกว่าอันติอันโซฝั่งนู้น
เพื่อนติทำไมเนี่ย
เอ้ยออกมาพี่ออกมาออกมาออกมา
กูงงกูก็แบบเอ๊ะฝั่งนู้นมันอันติเหรอวะไม่ใช่นี่ ฝั่งกูเอง
นี่ไงนี่ไง
อาริกาโตโย
อันนี้ก็โตนะ นี่แน่ น้องชายอื้อ
เอ้าเหงา
อื้อเจ้าน้องชาย
<laughs> คนเหงา
อือฮึ
คนเหงาหมดแดนแล้วเหงาเลย
ฮีลิง
ไอ้มันมาดูดจับจับมาเนี่ย
นี่ไงไอสัตว์ล้มไป
อย่างเท่ อย่างเท่
ก็ถังครับ
อย่างเท่ยิงไม่โดนเลยแต่เท่เกินนี่เป็นไง
วู้ฮู้ ล้มไปล้มไป
เฮ้ย
อะไรวะนะเขาไม่กันเลยเหรอ
เออทำไมแบบไอช่ำฮันโซมัน success วะ
มันการทันโซเราไม่อยู่ละส
ใช่แล้วฮันโซเรา
ิ
มันกลัวฮันโซยังไงล่ะ
มัน impact ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อืม
โอ้ได้ยังไงอ่ะเขาได้ยังไงอ่ะ
กูไปกูได้ตอนไหนวะ
เขาไปจีใครหรือเปล่า
เขาได้ยังไงอ่ะ
อ๋อช็อตท้ายไง
เกลเกลจุดท้าย
ช็อตท้ายที่ทุบ
มันได้ตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
ตาม แอด
นี่ไง
นี่ไง
มันก็ได้ตัวเดียว
เนี่ย
เนี่ย
อ๋อสวยสุดแล้วในเกม
สวย
หมดแล้ว
เออ
<laughs> สวยสุดในเกม
สุดแล้ว
สวยสุดแล้วเลย
<laughs> สภาพไอ้สัสจะได้ตัวเดียวแม่งสวยสุดแล้วในเกมคือเหี้ยอะไรวะ
ในเกม ulti ฆ่าได้หนึ่งตัวอย่างสวย
เอ้ยด่านนี้นาน
เล่นยังไงวะพี่
โอ้เล่นยาก
ยิ่งลุ้นๆนะ
เล่นไม่เป็นเหมือนกันตัวนั้น
เล่นด้วยเหมือนกันเล่นยาก
เราก็เล่นบ่อยอยู่นี่พี่
เดดแมท
เดดแมท
<laughs> เล่น
กิ่งเล่นนี่
อ่า
มิโดทีมเรานี่มันจะเอาเรื่องไหมเนี่ย
เฮ้ย
คือผมเล่น
ต้องตีนะ
ได้อยู่
ด่านนี้กับผมเล่นด่านนี้กับไอ้อ้ำตอนหัวค่ำแม่งอย่างเหี้ยเลย
โอ้ ร้อนจัด ร้อนเจ็บร้อนจี่อ่ะ
อ้าว ไม่ต้องตีอัพขั้นเลยเหรอ
คือมันไม่เปลี่ยนเลยนะมันเล่นวีโดแล้วมันไม่เปลี่ยนอ่ะ
เอาผมจะตีไหมผมจะตีไหมผมจะตีไหม
อ่า ความ
ความใหญ่กว่านะ
โอ้ยมีโซเยอร์นะ โซเยอร์อยู่ข้างหน้านั่นน่ะเห็นไหม
โอ้ยเหลือเจอจังเนี่ย อ๋อเดี๋ยว ไปซูมไปมึงอะ
เดี๋ยวไหนก็ดีก็จะแตก
เอ้ยมึงวางเธอเล่นแล้วมึงก็ปล่อยทิ้งเลยอ่ะ
ไม่กูวางล่อเป้าไว้ก่อนดูฟิต
เอ้ยโอ้
ว้าตายเลย
ไกลเกิน
ไปออกจากไซด์ได้แล้วจากนั้นก็จะบูแล้วนะ
โอ้
ขึ้นไปเอาตัวข้างบนว่ะ
ก็สู้ๆนะตัวข้างบนก็ลงถ้าอยากได้หิวก็ลงมาเอาเองนะ
จังหวะนี้แหละโอ้ จังหวะนี้แหละ
เฮ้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 
โอ้โห มึงวางซะแบบกลัวศัตรูเขายิงไม่โดนแล้ว
เฮ้ยเฮียโอ้โหแม่งหลับโคตรแม่นเลย
ข้างบน
ตัวเหี้ยอะไรมันอยู่ข้างบนวะน่ะพี่มีหิวป่ะ
โซเยอร์ยิงไปเอ้ยได้ ว้าว
ไอ้อ้ำไกลเกินนะ
ว้าวว้าวว้าว
เออกูเอาหมดกูเอาหมดกูเอาหมดเพื่อน
ว้าวว้าว
กูเป็นลิงบ้ากูอะ
ไปตีเออ
ไหนตัวไหนมันอยู่ข้างบนเหรอ
ได้โซเยอร์อยู่ข้างบนไปไล่ให้หน่อย
กด F มันอะไรนะระเบิดหุ่นเนาะ
เออจะไปกดเลย
ตาย
<chuckles>
ไอ้สไน ไอ้ตัวนี้
เฮ้ยไอ้เฮียแม่งโอ้ยจะตายอยู่แล้ว
ริปเปอร์
ไอ้ขวาหลัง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  เอ้าเหงาไอ้สัตว์ลงมากลางตีนแล้วก็ไม่มีไอ้นี่
อืม เนี่ยจังหวะนี้แหละโอ้
อืม
มึงอยากรู้มึงกดเลยไอ้กด F อ่ะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน <chuckles>
ว้า ว้าโอ๊ย เอามึงจริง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 เพื่อน
โอ้ เห็นไหมเห็นอะไรไหมเออเอาค้อนทุบแม่งไอ้เหี้ยนี่เอาคอนเทนต์อีกแล้ว
เฮลเฮ ล
<chuckles>
Fuck
เอ้ยวาง
เอ้ยวิโดเอ้ยวิโด
ก่อนจะเอาค้อนทุบใครมึงช่วย
วางอยู่
คือวิโดทีมเราแม่ง
ทิ้งเทอร์เรนไว้ก่อนมึงจะไปไหนก็ไปเหี้ย
อ้ำ ไอ้เหี้ยวิโดตัวนี้แม่งคือแบบ
วางหุ่นไว้อยู่
เขาเรียกอะไรวะ
เอาวะ
คือไอ้เหี้ยนั่นทั้งเกมแม่ง damage ประมาณ1,300ไอ้เหี้ยนี่แม่งแป๊บเดียว1,600แล้ว
เรียบร้อยตายห่าซะ
เออ จะอยู่ยังไงให้ทันวะนะ
โดนห้ามฮิวนะจี้ ดื้อดื้อดื้อ ฮานาเตะว่ะเขาฮานาเตะโอ้
เออเออ
เออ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 
ว้าว
เหี้ยเจอหมัดเหล็กไอ้สัตว์
เออตายห่าหมดแล้วทีมกูตายห่าหมดแล้ว
เจอหมัดเหล็กพิทักษ์ธรรมไอ้สัตว์
เนี่ย
อานานี่คือถ้ายิงเข็มยาสลบไม่ทันนี่คือแบบไม่โดนนี่คือแบบโอกาสตาย100%
เอ่อ ร้อยอย่าง
มามาหนูหนู
ไป
เดี๋ยวพี่พาบูเดี๋ยวพี่พาบูน้อง
วางไปเธอเล่นน่ะมีก็วางไป
วู้ฮู้
เออ
เจ็บอยู่
ตายโอ้ไม่ตายยังมีฮิว ตายหนึ่ง
อ้าวนี่อะไรใครใคร
อุ้ยโอ้โหตาย
ไอ้ทองนี่ไอ้ทองนี่คือเราไม่เก็บใช่ไหม
เออ
มาดิสัตว์
แรงที่หายไอ้ทองอ่ะถ้ายิงเรา
โอ้ ย
อุ้ยห้าว เออ
ขอโทษยิงแม่งเลยสัตว์
Maximum Power
ตีแม่งเลยนี่เนี่ย โอ้ยโดนสลีป
โดนสลีป ตื่น เป็นอะไรข้างบนไหมฮันโจอ่ะ
เห็น
เออ
เอ้าใส่ผิดตัว
หลัง
โอ้ยเฮีย
ข้างหลัง
เนี่ยตี
ถอยยาวครับ
สลีป
ถอยยาวครับถอยยาวครับ
โดนสลีปหรือเอือ
ถอยยาวครับ
โอ้มึงวางเทเลนในจุดที่แบบเขายิงไม่ค่อยได้หน่อยดิไอ้เหี้ยขอแค่
กูพยายามจะขึ้นไปวางข้างบนอยู่เพื่อน
ไอ้มึงวางข้างล่างก็ได้ไอ้เหี้ยมึงจะขึ้นไปวางข้างบนทำเหี้ยอะไร ขามึง
เฮ้ยมันยังอยู่อีกเหรอ
ขามึง
แล้วมึงบล็อกเอ๋แล้วมึงบล็อกทีมเราอะนะ
ตัวมึงก็เตี้ยขามึงก็สั้นมึงจะไปไหนมึงก็วางข้างล่างหลบมุมแค่นั้นแหละเออ
รับทราบ
เออไอ้เหี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
เอายังเอายัง เอายังเอายัง
เออ
เฮ้ย
เนี่ยตอนนี้เพื่อนนัวมึงก็วางเลยเออเนี่ยนั่น
ฮันโซอยู่ข้างบน โอ้ไอสัตว์
อยู่ได้แค่นี้แหละโอเคบ๊ายบายแล้วก่อน
บาย
ฮันโซโล
ถอยมาออกมาออกหน้าประตูมา ยับ
เอาละไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์อาณา ยิงยากเหลือเกินฮิวยากเหลือเกินที่เกียจเอ็มฮิวแล้ว ปวดตา
กูจะอยู่ตรงนี้นะอู ลองดูกูแล้วกันกูว่าตรงนี้มันฮิวได้อะ เออ
โอเค
มุมดีมุมดี ฮิวไอ้นี่ได้ด้วย ฮิวเพื่อน
จริง
ฮ่า thank you ตายหาไปเลย มึงไม่ออก
ติโอ้ย
เฮ้ยหมา
ฮันโซหรอ
เฮ้ยมึงโดนไอ้ช่ำฮันโซฆ่าได้ยังไง
โดนไอ้ช่ำฮันโซมันโอ้โหลอยอยู่ข้างบนเครื่องบิน
สัตว์
เสร็จแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ฮิวแล้วนะ มัน ไหวแล้วนะ ให้มันรู้ซะบ้างว่าตัว damage ที่แท้จริงมันเป็นยังไง โอ้เชี่ยเจ็บ
ข้างบนข้างบน
เนี่ย
โซเจ็บ
โอ้โหไอ้เหี้ยหิวไม่ทันว่ะ แม่งเยอะโพด โอ้ยโอ้โห
มาเดี๋ยวชาร์จเข้าพอกัน แบบวู้ฮู้ เพื่อนตาย
ปิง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 
เฮ้ยไม่ต้องห่วง
ปิง ปิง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  ปิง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 
จะตามเข้าไป จะตามเข้าไป
โอ้ยฮันโซ
ปิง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 
เหี้ย
เฮ้ยมันชาร์จเต็มมันชาร์จเต็มไอ้หมอนี่มันชาร์จเต็ม นี่ฟาด
ปิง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 
ไป ไปไล่ฟาดมัน
ต้องรีบจัดจานแล้วนะครับเชฟ
ครับ ฟาดมัน
ปตาคิโวคุโร่
โอ้โหไม่ทันว่ะ
ซับตายหมดซับตายหมดเหลือแค่ฮันโจกับแท้ง
เดี๋ยวฮันโซ
เหลือแค่ฮันโจกับแท้งโอ้โห โอ้โหซับแม่งมาอ่ะ
หมานี่มันช่วยเฮียอะไร เอ้ยข้างบน
ฉันมีโล่นะ
โอ้โห
ฉันมีโล่นะ
โอ้โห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 
มันอยู่ไหนอะ
ตายไปแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้ว
แม่งโดดดุยลงมาโดนค้อนเนี่ยแหละ
แกน่ะ อยู่เฉยๆก็รอดไปแล้วโดดลงมาโดนฟาด เปรี้ยน ไว้ หลบหลังรถ หลบหลังรถ โอเค ว้าว ฉันจะเคลื่อนแก
อุ้ยหลับอีกแล้ว
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงตัวแท้งเดี๋ยวฉันจะเคลื่อนมันเอง ดันรถไปเลยดันรถไปเลยเอ้ยได้เลยฉันจะตามมาเคลื่อนมันให้ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะบก
หนีไปไหนไอ้เหี้ยดิ
ตายซะ
มึงหนีไปไหน
จะตามไปเคลื่อน ที่ ว้าว
หมูตุ๋นเอ้าหมูตุ๋นแตก
มันเอารถฮอกมายิง ยิงทีที่แบบว่าตัว จะฟาดอย่างเดียว้
ไอ้ได ได้
ยาว เอา
กิ้งหลุนๆในสัตว์
โอ้ no เขา
แฮมสเตอร์
โอ้ yeah เฮ้ยคิดว่าเอาตัวนั้นมาแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงงั้นเหรอไม่ฉันเครียด
มันเปลี่ยนแปลงอยู่พี่เพราะว่ามันไล่เพราะว่ามันตีไม่ได้
อ๋อ
ดูแม่งดิตีไม่ทัน
เฮ้ย
ดูมันดิมันตีไม่ทัน
ฉันจะเครียด ไม่เป็นไร ฉันจะไล่มันออกไป
มัน can hide from my sight ไปไหนไว้สัตว์ นี่
รู้จักไม้ตีแมงวันเปล่า เออ
<laughs> แม่ตีพี่อันเล็กจัง
ไม่เป็นไร
Pay of the cream
ไปแล้วจะเกรบ น่ะ มันก็ต้องเป็น
เฮ้ย
อ๋อ
ตัวที่เครียด ไอช็อตนั้นแน่นอนอะไอช็อตที่แบบมัน ulti มารัวๆแล้วกูแบบเดินเครียดอย่างเดียว
เออเออเขียน
เฮ้ย ไปไหนดิเครียดเครียด
มันเครียดมันหิวรอบตัวเลยพี่
ใช่ใช่ มันทำ damage แล้วมัน heal รอบตัว
อุ้ย
เขียนเขียน
เครียด
ช็อตอย่างนี้ก็ได้นะ นะ
เอาเคาน์เตอร์ ulti 2 ulti เลยนะเมื่อกี้
นะพี่อู๋นะ ช็อตงี้ก็ได้ละ
แม่งแม่งโดดลงมาแม่งโดดลงมาโดนค้อนฟาดไอ้สัส
คือ คือแม่งโดดลงมาตายไอ้เหี้ย